บรรยากาศยามแลงครับ ตกปลาคือเก่าหั่นล่ะ หมายเดิม ใต้สะพานข้ามถนนเทพรักษ์ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ ทางพุ้นก็สุขุมวิทครับ ทางนี้ก็บางนาตราด บรรยากาศ น้ำนิ่งๆ สิมีโตบ่บุมื้อนี้ สิมีโตให้เห็นบ่ ไปไกลบ่ได้ครับ อยู่ได้แถวนี้แหละ มื้ออื่นเฮ็ดงานอีก ฟ้าแจ้ง ผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้ 2-3 ทุ่มพุ้นล่ะจั่งสิขึ้น หามันหมาน เมื่อคืนนี้อยู่จุดนี้ครับ จุดนี้ ช่องนี้แหละ ได้มาตัวหนึ่ง ลูกมัน ลุ้นเบิ่งมื้อนี้ กลับมาหมายเก่า มื้อวานนี้มันมีคนมานั่ง คนมานั่งอยู่นี่ก็เลยได้ไปอยู่จุดนั้น มาลองเบิ่งมื้อนี้ สิหมานบ่